If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your
ผมชื่อคุณแมงมุมครับ
ผมชื่อคุณแมงมุมครับ
เออ I am Spider Boy
I am Spider Boy.
ทำมืออย่างนี้ด้วย I am Spider Boy
I am Spider Boy.
เออ มารินบอกเอาเป็นแมวผู้หญิงใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อ่ะ ฟังเสียงป้าอูทำเสียงนะ ต้องมองกล้อง ชื่อคุณแมวเหมียวค่ะ
ฉันชื่อคุณแมวเหมียวค่ะ
เออ ค่ะใหม่สิ
ค่ะ
เอาใหม่ ค่ะ
ค่ะ
อีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เออ ฉันชื่อคุณแมวเหมียวค่ะ
ฉันชื่อคุณแมวเหมียวค่ะ
อ่า อีกนิดนึงเนาะ อ่ะ I am Cat Girl
I am Cat Girl.
เออ เราคือพี่หมอแสนสนอย่างเงี้ย
เราคือพี่หมาแสนซน
เออ อีกทีหนึ่งดูหน้าคุณกิฟนะ เราคือพี่หมอแสนสน
เราคือพี่หมาแสนซน
เออ I am not the dog.
I am not a dog. I am not a dog.
มีสัตว์ตั้งกี่กี่อย่างไหนไหนบอกคุณกิฟดิคะมีกี่อย่างคะชนิด
สาม
สามชนิด แล้วตัวไหนที่เป็นผู้หญิงคะ
ตัวนี้
ตัวนี้คือตัวอะไรบอกด้วยค่ะ บอกคุณผู้ชมดู
แม ว
แมว แมวชื่ออะไร ฉันชื่อคุณแมวเหมียวค่ะ
ชื่อคุณแมวเหมียวค่ะ
อ่ะ คุณอะไรคะคุณ
คุณแมงมุ
เออพูดสิ
ม
คุณอะไร
ผมชื่อคุณแมงมุมค่ะ
เอ้ย ผู้ชายแล้วค่ะได้ไง ผมชื่อคุณเอาใหม่อีกทีนึง
ผมชื่อคุณแมงมุมครับ
เออ เก่งมากทำนี้เยี่ยม
เยี่ยม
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 จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
bye bye.
บ๊ายบาย
If you're happy and you know it, and